ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงครับนี่คือครัวคุณต๋อยนะวันนี้อาหารที่จะทำผมบอกได้เลยนะฮะว่ายากนิดหน่อย
ครับผม
ยากแต่คลาสสิกครับ
ครับ
ผมโกหกครับ
ทำไมฮะ
ยากมากครับ <laughs> ยากนิดหน่อยฮะไม่กล้าพูด
มันเป็นอาหารโบราณไหมอ่ะ
มันโกหกมันอาหารโบราณจริงครับเป็นของคนอีสาน
ครับ ครับ
เขาเรียกกันว่าหมี่กะทิอีสานแต่ละบ้านนะทำไม่เหมือนกันบางคนก็เป็นหมี่กะทิอีสานแดงบางคนก็ทำเป็นหมี่กะทิอีสานขาวแต่วันนี้เราทำแกงแดง
ครับ ครับ แดง
เราทำแกงแดง
ครับ
ร้านนี้ที่จะมาสอนเราวันนี้ สุภาพสตรีซึ่งเป็นเจ้าของร้านเป็นคนที่รักการทำอาหารมากและเป็นคนที่ใส่ใจทุกอย่างในการทำอาหารสวยด้วยเหรอ
สวยด้วย
สวยด้วย
สวยมากหน้าตาสวยมากเหมาะกับผมมาก
เลย
โอ้โห เวลาเขาสวยมากนะเขาจะไม่เหมาะกับคุณหรอก
อ้าวโอเคแต่ที่เหมาะคือก็ทำอาหาร
อ๋อเหรอครับ
เขาทำอาหารได้อย่างยอด
ครับผม
ครับ
เยี่ยมมากร้านนี้ชื่อร้าน ปาล์มคิวซีนนะครับอยู่ที่ซอยทองหล่อ
ครับ ครับ
ครับ
16ร้านนี้วันนี้จะมาสอนทำหมี่กะทิอีสานให้เราได้รู้จักกันว่าทำอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณเย็นจิตนินผายครับ
อ๋อ
คุณเย็นจิตสวัสดีครับเชิญครับ คุณเย็นจิตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญตรงนี้เลยครับคุณเย็นจิตครับร้านนี้อยู่ตรงไหนปาล์มคิวซีนนี่
ทองหล่อซอย16ค่ะ
หมายถึงว่าอยู่ในซอย
ครับ
จุดสังเกตนะ
หรือเปล่า
เข้าไปในซอยแค่ประมาณ20
ครับ
เมตรเองค่ะ
20 เมตรนะครับ
ก็เจอเลยค่ะเห็นเลย
มองเห็นจากปากซอยเลยผมขับรถผ่านเห็นประจำ
มองเห็น
ใช่
อ่า
ครับ
คุณเป็นคนที่รักการทำอาหารมากแล้วก็เวลาที่คุณทำอาหารแต่ละอย่างมานี่คุณตั้งใจจริงๆผมเห็นแต่ละครั้งแต่ละอย่างคุณนะที่กินกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันสุดยอดมากๆเลยแต่เครื่องเคราที่ทำวันนี้มันค่อนข้างยุ่งยากนะต้องใส่ใจ
ครับ
ก็เยอะนิดนึงค่ะใช่ค่ะ
หน่อย นะต้องใส่ใจเราจะดูพร้อมๆกันเลยครับ
ต้องใส่ใจ ค่ะ
นี่คือเครื่องทั้งหมดนะท่านผู้ชม คิดเอาก็แล้วกันเราเริ่มต้นจากทำ
ตัวพริกแกงก่อนค่ะพริกแกงนะคะ
ครับ เราเอา
เอาพริกเม็ดใหญ่เนี่ยค่ะเอาไปแช่น้ำแล้วเรามาโขลกนะคะ
ครับ
โขลกกับใส่เกลือไปนิดนึงค่ะเพื่อจะได้โขลกง่ายนะคะ
ครับ เราทำเครื่องแกงแดง
ใช่ค่ะเครื่องแกงค่ะใส่ข่าเนี่ยค่ะข่าอ่อนแล้วก็ตะไคร้นะคะ
แล้วก็ใส่ ข่าตะไคร้
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ใส่กระชายนิดนึงนะคะเพิ่มความหอมนะคะ
กระชาย ครับผม
ค่ะแล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ
ขาดไม่ได้นะครับ
ขาดไม่ได้ค่ะเครื่องแกงไทยค่ะ
ผิวมะกรูดครับผม
รากผักชีนิดหน่อยนะคะ
รากผักชี ครับ
ค่ะ
นี่เครื่องแกงแดงฮะท่านผู้ชมตามด้วย
ค่ะเครื่องแกงแล้วก็ใส่พริกไทยนิดนึงค่ะเพิ่มความเผ็ดร้อนนิดนึง
พริกไทย ครับผม
กระเทียมไทยค่ะเช่นเดิมเราจะปอกเปลือกเขาไม่ต้องหมดนะคะ
กระเทียม ครับ
เอาใส่เข้าไปนิดนึงเพิ่มความหอม
ครับ
ในเครื่องแกงของเรา
แล้วก็โขลกเข้าไป
แล้วก็โขลกเลยค่ะแล้วมาใส่หอมแดงสุดท้ายนะคะมันจะได้ไม่แฉะจนเกินไปเวลาโขลกนะคะ
สุดท้าย ครับ
แล้วก็ใส่กะปิค่ะกะปิอย่างดีค่ะ
ครับ กะปิอย่างดี
ก็โขลกต่อเลยค่ะโขลกจนละเอียดเลยนะคะ
ครับ โขลกจนทะเลาะกับผัวเสร็จเลยล่ะครับ
โอ้ย
ใช่
เนี่ยฮะโอ้โหมันถึงได้ละเอียดขนาดนี้ครับ
ค่ะ ใช่ต้องให้ละเอียดนะคะ
ครับผม
ค่ะอันนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวนะคะเต้าเจี้ยวขาวเราเอาแต่เนื้อเขานะคะเอามาโขลกในครกเนี่ยค่ะ
เต้าเจี้ยวขาว ครับ
ค่ะ แล้วก็ขอเต้าเจี้ยวเขาเรียกเต้าเจี้ยวดำด้วยผสมเข้าไปเพิ่มความกลมกล่อมใช่สองอย่างผสมกันค่ะ
สองอย่าง เพิ่มความเข้มข้น
ใช่ค่ะทีนี้เราก็ได้หมูบดนะคะหมูที่บดละเอียดนิดนึงเอามาผสมแล้วก็โขลกเข้าไปกับตัวเต้าเจี้ยวเลยค่ะ
ครับ
โอ้โห
ค่ะโขลกเขาให้เขาเรียกว่าให้เขาเนื้อนุ่มแล้วก็เต้าเจี้ยวเข้าไปในเนื้อของหมู
ครับ ให้เข้ากัน
ครับ
ค่ะ
ครับให้เข้ากันอย่างละเอียดเลยเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะแล้วตักขึ้นมาพักไว้นะคะ
ตักเอามาพักไว้
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็จะมีทำการลวกหมูค่ะโดยการใช้หางกะทินะคะ
หางกะทิลวกหมูเมื่อสักครู่ที่
ลง ใช่ค่ะที่โขลกไว้ค่ะ
โขลกกับเต้าเจี้ยวไปเมื่อสักครู่เวลาที่เอาไปลวกเนี่ยต้องให้หมูสุกไม่สุกครับ
เราสุกประมาณสัก 80% แล้วก็ใช้ไฟประมาณสักไฟอ่อนถึงไฟกลางไม่อย่าให้เดือดนะคะ
ให้แค่ อ่า ฮะฮะฮะ
ค่ะเพื่อเราต้องการความนุ่มของหมูแล้วก็ความหอม
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลวกจนสุกเกินไปเดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างนะฮะเพราะฉะนั้นเอาแค่
นะคะดึงออกมาค่ะ มันก็จะกระด้างใช่ค่ะกระด้างแล้วมันไม่อร่อย
70-80% พอ
ค่ะเราก็ตักขึ้นมาปุ๊บน้ำกะทิอย่าเพิ่งทิ้งนะคะเก็บไว้
ครับ
อันนี้เราก็ไปคั่วถั่วลิสงนะคะ
ครับ
ต้องคั่วใหม่ๆนะคะคั่วเสร็จแล้วก็มาโขลกไว้ให้ละเอียดเลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะอันนี้จะเป็นส่วนผสมของเครื่องแกง
ครับ
ที่เราจะต้องใช้นะคะแล้วก็เตรียมพักไว้นะคะ
นี่นะฮะ ครับ
ค่ะ
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะค่ะอันนี้เราจะทำผัดเครื่องแกงแล้วค่ะก็ใส่หัวกะทิลงไปนะคะแล้วก็จะให้เขาแตกมันหน่อยนะก่อนที่จะเอา
เอาจนแตกมันเลยให้แตกออกมาเป็นดอกหมากเลยเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะเป็นดอกหมากอย่างนี้เรียบร้อยแล้วถึงจะ
ใช่ค่ะ ค่ะ จะเอาเครื่องแกงที่เราโขลกไว้เนี่ยค่ะลงไปผัดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมว่าชอบขั้นตอนนี้มากเพราะว่าถ้าใจร้อนพังทันที
ค่ะ ไม่ได้ค่ะอาหารไทยเราเขาเรียกว่าเสน่ห์เขาอยู่ตรงนี้แล้วเป็นเคล็ดลับด้วย
นะฮะ ครับ ครับ
ถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ยเครื่องแกงทำอะไรทุกอย่างจะหอมหมดเลย
ใช่
นะคะ
ค่อยๆใส่หัวกะทิลงไป
ค่อยๆหยอดลงไปค่ะทายทีละนิด
ไฟไม่ร้อนนะครับ
ไฟไม่ร้อนค่ะร้อนไม่ได้ค่ะถ้าร้อนมันไหม้มันก็จะ
ร้อนแล้วมันไหม้ ค่อยๆหยอดลงไปอีก
ค่ะหยอดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับตอนนี้ก็คุยกันเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองไปนะ
ค่ะ ค่ะคุย
โอ้
ครับแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไปเลยค่ะเผ็ด
<laughs> ยิ่ง
คุยเรื่องอื่นนะครับ
ยิ่งร้อนใหญ่
ยิ่งร้อนนะฮะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปอีก
ค่ะใส่ลงไปอีกค่ะ
ท่านผู้ชมดูสิเห็นไหมว่าพริกเนี่ยมันขึ้นมาเลยลอยหน้าเลยสวยเลย
ใช่
เอาละรู้แล้ว
เรา
หลังจากนั้น
ก็เอาหางที่เราเก็บไว้เมื่อสักครู่นี้ที่ลวกหมูนะ
หาง
อ่ะฮะ
เทใส่เข้าไปเลยค่ะ
เทใส่เข้าไป
อัน
อ๋อเป็นน้ำ
เลย
นี้มัน
สต๊อกไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะมันจะหวานค่ะมันจะหวานนะคะ
ใช่ นี่แล้วก็
นี่ก็ถั่วลิสงที่เราโขลกไว้ค่ะ
ใส่ไป
ครับ ใส่ลงไป
ใส่ลงไปอีกค่ะ
ครับ
ให้ข้นหมูอีก
นะคะ หมูที่เราโขลกสักครู่นี้ค่ะแล้ว
ครับ
ลวกไว้
ก็รอที่เราไว้โขลกแล้วเราก็ใส่เข้าไปค่ะ
ใส่ลงไปตามด้วย
แล้วก็ปรุงรสน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ นะครับ
นะคะเกลือค่ะเกลือ
เกลือนะครับ
ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายที่หลังสุดนะครับ
น้ำตาลทราย ค่ะ
ค่อยๆ
ค่อยๆเขาแบบค่อยๆให้เขาแบบเข้าเนื้อกันให้เขาละมุน
ครับให้มันเข้าเนื้อใจเย็นๆไฟอย่าร้อนตามด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ปรุง น้ำมะขามเปียกค่ะ
ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก
น้ำปลาอย่างดีค่ะน้ำปลา
น้ำปลาอย่างดีนะครับ
นะคะ ก็คนเขานิดนึงนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ
อือหือ
ครับ
เราจะเพิ่มตัวเนื้อของน้ำเนี่ยให้เขาเกาะเส้นมากขึ้นโดยการใส่ไข่ลงไป
นี่
นะคะ
ครับ
เพื่อว่าเราทาน
คราวนี้ก็มาลวกเส้น
ลวกเส้นค่ะลวกเส้น
เส้นอะไรครับ
เราใช้เส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวเล็กเนี่ยค่ะ
ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเล็ก
ใช่ นะคะมาลวกน้ำเดือดเลยค่ะลวกแล้วก็ประมาณสักให้สุกประมาณสัก
น้ำเดือดเลยลวกมา
80-90% นะคะไม่ต้องสุกดีมากแล้วเอามาเขาเรียกว่า
ครับ
นอกน้ำเย็นแล้วก็กรองไม่ใช่เอาเรียกว่า
น็อกน้ำเย็น ทำให้แห้ง
ทิ้งให้เขาสะเด็ด
เสด็จน้ำให้หมดให้แห้งสนิท
น้ำให้แห้งสนิทเลยค่ะ ใช่ค่ะถึง
แล้วนำไป
คลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียว
น้ำมันกระเทียมเจียว
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มาโรยด้วยต้นหอมหรือกุยช่ายลวกที่เราต้องการค่ะได้แล้วก็ตัก
ใส่ แล้ว
เสิร์ฟได้เลย
ตักเอามาใส่เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยมีกะทิอีสานครับ
ค่ะ
เห็นเสร็จแล้วเป็นไงฮะ
อยากกินนะครับผม
อยากกินนะฮะ
ลองชิม
คือผมคงไม่ย้อนซ้ำอีกครั้งเพราะผมไม่เห็นว่าตรงไหนยุ่งยากคือหนึ่งเครื่องแกงแดงเท่านั้นเองนะครับ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ทำกะทิก็บอกแล้วเอาหัวกะทิลงไปนะครับแล้วให้เคี่ยวหัวกะทินะต้องใจเย็นๆนะผัดเครื่องแกงนั่นแหละผัดเครื่องแกงไปเรื่อยๆแล้วหางกะทิที่ใช้ต้มหมูนะก็เอามาใส่เข้าไปก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูก
ครับ
จะกลายเป็นน้ำของเขาอยู่แล้วนะครับ
ต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เวลาที่เอามากินจริงๆมันมีเครื่องเคียง
ต้องทานกับ
มันมีเครื่องเคียง
ค่ะต้อง
คือมันกินยังไงอะครับ
ผมชอบ
กินยังไง
เออ
ที่เขาพูดมากครับเวลาเครื่องเคียงที่พูดเนี่ยนะฮะเครื่องเคียงที่พูดนี่มันจะเป็นผักอะไรนะฮะ
ครับ
เขาเรียกเป็นผักค่ะรสที่ออกรสฝาดเป็นผักพื้นบ้านเราเนี่ยค่ะ
ผักพื้นบ้านแต่ต้องออกรสฝาด
ค่ะ รสฝาดหน่อยๆฝาดเปรี้ยวๆหน่อยๆได้นะคะ
นะฮะ ใช่ไหมฮะอันนี้เช่นนี่ยอดมะกอกป่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นผัก ยอดมะกอกจะเป็นตรงนี้ยอดมะกอกจะเป็นตรงนี้
และอันนี้อะไรนี่ก็เปรี้ยวนะ
อันนี้ผักนะคะผักจะเป็นผักติ้วนะคะผักติ้วผักเม็กค่ะจะเป็นผักพื้นเมืองเราค่ะ
อ๋อ
อันนี้
อ่า
อันนี้ฝาด
ยอด
ยอดมะม่วงหิมพานต์ใช่
มะม่วงหิมพานต์
อันนี้ฝาดและเปรี้ยว
ค่ะ
อันนี้หัวปี
ค่ะ ใช่ของปลีค่ะ
ฝาดครับ
ถั่วงอก
ถั่วงอกค่ะ
ในต้น
กุ้ยช่ายครับ
กุยช่ายลวกค่ะค่ะ
กุ้ยช่าย
แล้วนี่อะไร
ถ้าเรา อันนี้จะเป็น
ใบทองหลางหรือเปล่า
ตัวใบใช่ใบ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้อ่อนๆ
ค่ะ ค่ะอ่อนๆผักที่เป็นรสฝาดรสเปรี้ยวได้หมดเลยค่ะ
ฝาดเปรี้ยวมากๆ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เอามากินคู่กัน
เขา จะมาตัดรสคือใครชอบผักอะไรก็คือเอามาทานได้เลยตามที่เราชอบนะคะค่ะ
เวลาทานนี่ต้องตักทีละคำใช่ไหมเรามาผสมกันหรือเป็นไปได้ไหมทำเหมือนขนมจีนอย่างเงี้ย
เหมือนขนมจีนเลยค่ะเป็นขนมจีนเลยทีนี้ถ้าใครชอบที่รสจัดหน่อยแล้วก็
อ๋อโอเค
บีบมะนาวกับใส่พริกป่นเติมน้ำปลาตามที่เราชอบได้เลยรสจัดถ้าเราไม่ชอบเราก็ทานแบบว่าเป็นปกติก็ได้เลย
อืม อืมนะฮะ
นะคะแต่ต้องคลุกเหมือนขนมจีนค่ะ
เราจะเริ่มกันเลยหรือยังครับ
ค่ะ
ควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
นะคะค่ะ
นะฮะ
ความประณีตของอาหารชนิดนี้นะฮะอยู่ที่
ค่ะ
ครับ
เครื่องทั้งหมดต้องใหม่และสด
ครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องของถั่วลิสงไม่ใช่ท่านไปเอาถั่วค้างคืนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา
ค่ะ
โขลกแล้วเอาไปใส่รสชาติมันก็ไม่ออกมันต้องมาคั่ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ใหม่
ครับ
ทุกอย่างมันต้องหอมแบบว่าทุกอย่างต้องมาหอมแล้วมาถึงจะกลมกล่อม
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ฮะ
มันต้องเป็นลักษณะนั้น
ทุกอย่างต้อง ค่ะ
ฮะ
แล้วถึงจะอร่อยไม่งั้นไม่อร่อยแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาประณีตมากท่านผู้ชมลองไปทำที่บ้านดู
อ่า
ผมก็คิดว่าท่านคงจะเกณฑ์คนมาสัก50คนนะฮะอะไรฮะมืออะไรมา
ครับ
หลบเลยฮะจะกิน
อ๋อ ท่านครับการเป็นเจ้าของรายการก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ
มันเป็นช่วงของเขา ผมรู้ว่าคุณชอบเผ็ดใช่ไหม
ครับ ใช่ไหม
อาจจะนะฮะอ่า
นี่ฮะโอ้เนี่ยแล้วพริกที่ร้านเขานะ
คั่วเอง
เชิญเลยครับ
เอาคั่วเองสดๆ
ค่ะใช่
อืม
เลย
ใช่ค่ะ
อืม
สดๆเลยครับนี่ใส่ลงไป
อนุญาตอยู่ผักครับเชิญเลยครับเชิญนั่ง
อ๋อเหรอครับครับ
โอ้โห
ค่ะ
อ่ะ
ครับผมอนุญาตนิดเดียวนะฮะ เราอยากจะบอกให้ท่านผู้ชมทราบว่ารสชาติเป็นไง
ค่ะ
คุณอ้อครับ
อืม เอาลดก่อน
คุณอ้อจะเริ่มก่อนหรือจะให้ผมเริ่มก่อนครับ
คุณไตรภพเริ่มก่อนเลยครับ
ที่บ้านหนูอยู่ฝรั่งเศสฮะ
ผมเริ่มก่อนนะครับ
ต้องทานตอนที่ยังไม่ใส่ผัก
ร้อนร้อน
กับลองใส่ผักเข้าไปรสชาติเขาจะแบบมันเปลี่ยน
นี่นะฮะผมจะทานขนาดนี้ก่อน
ค่ะ
อืม เหมือนขนมจีนน้ำยาแต่เข้มข้นมันกว่าแล้วก็เจอหมูสับแล้วก็มีกลิ่นเต้าเจี้ยวแล้วก็มีกลิ่นเผ็ด
ค่ะแล้วก็มีรสเผ็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
มันรวมๆกันหลายอย่าง
ค่ะ
ผมว่าสุดยอด
มันน้ำไม่ใสน้ำไม่ใส
ไม่ใสค่ะเขาต้องเกาะเส้นเขานิดนึงค่ะ
น้ำไม่ใส
เป็นยังไงครับคุณไตรภพ
ใช่ นะฮะ
ผมว่ามันอร่อยมากแล้วโดยเฉพาะยิ่งนะถ้าทานจริงนะผมแนะนำว่าบีบมะนาวหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
ผมแนะนำว่าบีบมะนาวหน่อยหนึ่งแล้วก็ทานกับผักพวกนี้
ฮะ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นความสุดยอดจริงแต่สำหรับผมเนี่ยพูดตรงๆมันขาดไม่ได้เลยไอ้หัวปลีเนี่ย
นะฮะ
ค่ะ
ครับผมมันชอบฮะ
ต้องกินช่วงร้อนๆด้วยนะฮะ
เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้แบบ
ได้ค่ะ
modify มาเต็ม มีเส้นปุ๊บแล้วก็ตัวน้ำแล้วก็หมูขึ้นมาลอยรอเลยนะ
อืม
เอาว่ากลิ่นก่อนหอมเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ของหนูจะเป็นแบบว่าจะม้วนม้วน
อร่อยมาก
ม้วนม้วนมาเหมือนสปาเกตตี้
อ๋อคุณหนูเป็น
ว่าหนูอยู่ฝรั่งเศสมาก่อน
ฝรั่งเศสมาก่อนอ๋อ
นะ กินอย่างนี้ก่อนปั๊บ
เด้ปั๊บแล้วก็ตามด้วย
นี่ไงฮะ
ผักอีกหนึ่งคำ
ค่ะ
ท่านผู้ชม คุณเย็นจิตพูดถูกเมนูนี้ถ้าท่านไม่กินกับผัก
นะ
ใช่
ไม่อร่อยเลย
มันจะเข้มข้นไป
ใช่ใช่
มันจะไม่แต่ว่า
นิดนึง นะพอกินปั๊บแล้วมันจะแบบ
พอท่านกินเสร็จท่านเดินมาที่โต๊ะนี้เลย
ครับผม
เวลาถ้าเกิดพอเริ่มเบื่อผักปั๊บเดินกลับไปโต๊ะนู้น
ท่านเดินกลับโต๊ะโน้น อร่อยจริงๆมึงกินหัวปียัง
อืม ฮะ
คำแรก
อ๋อ
คำ
เลยครับ
กินกับหัวปีอะครับ
แรกเลย
อืม
เอาใหม่
หัวปีค่ะ
อืม
ไม่ใช่ครับยืดตับแล้วครับผม
อ๋อ
อันนี้โง่จริงหรือแกล้งโง่ของคุณ
รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่
อ๋อรุ่นใหม่
ทำไมค่ะ
นี่คือความอร่อยที่เอามาฝากกันในวันนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณร้านปาล์มคิวซีน
ค่ะ
ซอยทองหล่อ 16 ขอบคุณคุณเย็นจิต
16 ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอด
ใช่ครับ
ก็อร่อยดี
เป็นเมนูซึ่งถ้าท่านทำเลี้ยงแขกผมการันตีได้ว่าไม่อายใครเลย
อืม ครับ
จะมีความสุขกันอย่างยิ่งนะ
แล้วแขกจะต้องถามว่าทำแล้วใส่อะไรบ้างเพราะมันเป็นอาหารที่เหมือนอร่อยแต่มันมีปริศนาเยอะมากเลยเนี่ย
ใช่ ถูกต้องแล้วพอแขกถามว่าทำแล้วใส่อะไรบ้างท่านก็ตอบไปได้เลยว่าไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ
ไม่นี่ฮะ
เพราะว่าฉันจำไม่ได้
เนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกมาก
ฉันเปิดเทปรายการครัวคุณต๋อยดูเพราะว่าถ้าฉันไม่เปิดฉันก็จำไม่ได้
อืม เนี่ยแปลกมากซึ่งใส่ถั่วเต้าเจี้ยวใช่ฮะ
นะครับ เด็ดไหมเต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยวฮะเต้าเจี้ยวขาวแล้วก็เต้าเจี้ยวดำ
ใช่เต้าเจี้ยว ครับ
นะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณคุณ มากๆเลย
ค่ะค่ะยินดีค่ะยินดี
อร่อยสุดๆจนกว่าจะพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อย อร่อยมาก เราจะมอบบัตรกำนัลคนละ 10,000 บาทให้ 10 คนเหมือนเดิมและเมื่อท่านได้ gift voucher ของเราไปเรียบร้อยแล้วท่านจะไปเลือก
จะเอาอะไรก็แล้วแต่
นี่
ผลิตภัณฑ์อะไรซื้ออะไรก็ได้
ในราคา 10,000 บาท
ใช่ไส้กรอกปลา
นี่
ป้าแนมค่ะ
แนมครับ
ลักษณะ
อาปากมา
อันนี้อาปากมา
นี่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 อ๋อ
อาปากอาปาก
อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเมี่ยงที่ว่าเราเคี้ยวแล้วมันสนุกสนุกอะฮะ
ท่านผู้ชมฮะถ้าถามผมในรายการเนี่ยนวัดเป็นจอมแกล้งคนเลยนะฮะ นี่ฮะ